สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพทนะครับ กับช่อง Pop of Patriot ครับผม หลังจากหายไปนานนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดู MV VolKno ของ Treasure กันจ้า ของ Treasure ใช่ของ Treasure แต่ว่าเป็น Hip Hop Unit นะฮะ เป็น Rap Line ของเราครับผมพี่ซอก Yoshi แล้วก็ Haruto นั่นเองจ้า แต่คืออาจจะ delay ไปวัน 2 วันนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือ 1 งานรัดตัวมากๆ แล้วก็ 2 ก็คือยังทำใจไม่ได้กับข่าว เยดัมกับมาชิออกจากวงไปนะครับ <laughs> แล้วคือมาชิเป็น main เราด้วยไงทุกคน คือมันเศร้ามากถึง main ทุกคนคงเข้าใจว่ามัน move on ยากอยู่แล้ว หรือว่าอาจจะ move on ไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะฮะ แต่ว่า ต่อจากนี้ก็คือไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนนะฮะ ก็ยังจะ support ทั้ง 12 คนเลยไม่ใช่แค่ 10 คนนะฮะ ก็ อาจจะรู้สึกว่าอย่างมาชีอย่างเงี้ย main เราอะน่าจะค่อนข้างตามยากเพราะเป็นชาวญี่ปุ่น แต่เยดัมเราว่ายังคงได้เห็นผลงานในอนาคตอีกนะฮะ แต่มาชีเนี่ยแหละ แต่ยังไงก็จะ support ต่อไปนะฮะ anyway ไม่เกี่ยวกับ VolKno เลยแต่ว่าต้องพูดนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่ากับ MV VolKno เป็นอีกเพลงหนึ่งในอัลบั้มที่ชอบมาก แล้วก็ฟังบ่อยมาก ฟังบ่อยมากเพราะอะไร เพราะว่าปกติเวลาฟังคือฟังรวดทั้งอัลบั้มนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ได้ฟังทุกเพลงทุกรอบ แล้วก็ปกติฟังทุกวันไง ก็ไปดูกันว่าครั้งนี้เนี่ย side track B track B side ของ YG ของ Treasure จะลงทุนไปกับ MV มากแค่ไหนนะฮะ หยิกหลัง Hello หรือเปล่า ไปดูกันนะฮะ แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนมาดูกันเลยดีกว่านะฮะ MV VolKno 3 2 1 Treasure GOAT YG กับรถ โหเสื้อเรืองแสงจ้า เอาจริงส่วนตัวชอบเพลงสไตล์นี้มาก
춤을 추지 비트 위에서 마치 투팍 올라서면 shade to my tempo 우리 따라 What's this what the party go 라타누바 달 달하게 해 줄게 I'm on really walk 이용에는 근본 너브 폰은 당당 내 조상은
ว้าว พี่ซอก พี่ซอกโคตรเท่ โคตรฮิปฮอป
옆방의 사람 해를 보면 용이 되길 바라
MV จริงจังมาก Seven Chill Go
Cause 들어와라 good boy 꽝 번개처럼 나타나 모두 싹 다 처리해 난 덜어
โอ้ย ทุกคนดูหน้า Yoshi ดิ ดูหน้าดูตาดิ โอ้ my god
땅 무대 위 뒤집어놓은 star 우리서 힙해서 합축이를
เฮ้ย ชอบความแบบ
세어가니
ชอบความเป็นหนังของ MV อันเนี้ย
세어가니 새끼 모이면 no way home.
MV จริงจังโคตร อ๋อโตะ
하늘 높이 더 멀리 say wow say wow
เฮ้ยน่ารัก
우리는 끼리끼리 놀았다면 21
หล่ออะไรขนาดนี้วะคนเรา
너네 미치게 이제 YG 했을 때 만들은 new way 비싼 것 같이 뼛속까지 때려
เฮ้ยมุมกล้องเหมือนตอนชิกจินฉากของโตเองอะของฉากของโตเออก็เป็นแบบมุมกล้องนั้นใช่ป่ะ
이제 YG 했을 때 만들은 new way 비싼 것 같이 뼛속까지 때려
ชอบสายตามากเลยอะ
마저 못해 이걸로 맛없는 것들을 전부 다 걸어 돈을 벌어도 노력해
MV แบบ MV จริงจังเลยจ้า
버려
โอ้
마이크 잡은
Mad Max
출하는 기막히는 sound Triple hum 뿌리게 우리 셋은
เป็นแบบคาวบอย
느낌의 컵 끝나지 않지 우리의 밤 새우간이 셋이 모인 트리오 새우간이 셋이 모이면 헤어보 새우간이 셋이 모이면 no way home.
พี่ซอกก็ยังคิวอยู่ดี
Volcano.
โอ้ย element นี้คือแบบมีความ 90 มากอะ
하늘 높이 더 멀리 say
อ๋อพี่ซอก
say wow.
ซอกเท่อะไรขนาดนี้ แต่น่ารัก เอ้ย เจ๋งอ่ะอันเนี้ยฉากเนี้ย อันนี้คือใช้ stunt ปะเนี่ย MV คนลงทุน โอ้โหคือด้วยตัว beat เพลงอ่ะมัน intense อยู่แล้วอ่ะเจอ MV เข้าไปยิ่งแบบโคตรดี มันเป็นหนังเลยอ่ะแบบ Mad Max เอ้ยเนี่ยการถ่ายทำอ่ะเราว่าเป็นกล้องแบบกล้องถ่ายหนังอ่ะ ตรงที่เป็นฉากทะเลทรายอ่ะ เนี่ยมันคือแบบ ภาพดีมาก ภาพของฉากอันเนี้ยฉากทะเลทรายทะเลทรายปะวะ เออคือดีมากเลยอะมันเป็น element สไตล์ภาพของภาพยนตร์จริงๆนะชอบหน้าพี่ซอกอันนี้ <laughs> หน้าแบบ มีความกวนตีนแล้วคือด้วยแว่นด้วยไงด้วยแว่นอันนี้ด้วยไง จบแล้วนะครับทุกคนเป็นยังไงบ้างกับ MV VolKno คือทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกับตัวเพลงกันดีอยู่แล้วใช่ไหมพอเห็น MV แล้วเป็นยังไงกันบ้าง นี่รู้สึกว่ามันคือ MV serious ตอนแรกก็คือไม่ได้ expect ว่าจะเป็น MV อะไรที่มันจริงจังขนาดนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่ title track ใช่ไหม แต่ปรากฏว่า จริงจังมากจากการถ่ายทำการตัดต่อแสงภาพทุกอย่างคือ top notch นะฮะ YG ลงทุนมาก unit นี้คือโคตรดี ตัวเพลงว่าดีแล้ว พอเจอ MV เข้าไปช่วยเสริมขึ้นมาคือ intense มาก แล้วก็มันมาก และภาพชอบเป็นคนที่ชอบภาพสไตล์แบบภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าฉากที่เป็นฉาก desert คือดีมาก ฉากแบบภาพสวยสุดๆ แสงการ grading ของภาพคือโคตรดี แล้วก็ภาพ close up ของหน้าตอนจบอะโอ้ ตรงนั้นน่ะดีมากเลยทุกคน มันอะเพลงมันอยู่แล้วเจอ MV เข้าไปมันกว่าเดิมนะฮะ คิดยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่มานั่งดูด้วยกันนะฮะ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย แล้วก็จะพยายามกลับมาเจอกันใหม่เร็ว ๆ นี้นะฮะ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย